สวัสดีครับ พบกับเฮียตีนะครับ ช่องเอมินทีวีอีกครั้งนึงนะครับ วันนี้เฮียจะมาพูดถึงว่าทำไมนะครับโรบินฮูดถึง ทำไมถึงมีคนอยากจะสมัคร เยอะจังนะครับ จริงๆแล้วอ่ะ เกริ่นก่อนเลยเนาะเมื่อปีที่แล้วเนาะ เป็นปีของโรบินฮูดที่ทางเอสไทยพาณิชย์อ่ะ ได้เริ่ม มาทำ ตลาดมาทำเกี่ยวกับ food delivery ซึ่งตอนนั้นมันเป็นโควิดรอบน่าจะเป็นรอบที่2เป็นรอบที่2แล้วร้านค้านู่นนี่นั่นนะเนาะที่ในสมัยนั้นเขาจะ มุ่งเน้นว่าก็สำหรับ ร้านเล็กๆเราก็จะเป็นร้านทั่วไปเลยอะ บางร้านเนี่ยไม่เคยเข้า Delivery เจ้าอื่นเลยนะ เข้าแต่ตั้งแต่โรบินฮูดอย่างเดียวเลยก็มี จริงๆลองดูแถวบ้านได้เลยเป็นร้านแบบ เก่าๆเก่าในพื้นที่นั้นๆนะแต่เขาก็ยังไม่มี LINE MAN ไม่มี Grab ไม่มี foodpanda เพราะพวกนั้นนะเขามองว่าเขาอะขายของให้กับทาง ลูกค้าได้อยู่แล้วเขาไม่อยากจ่าย GP ให้กับ แอปพลิเคชันแล้วไปเก็บเพิ่มกับลูกค้าอะไรเงี้ยนะครับ ก็โรบินฮูดก็มาตอบโจทย์ตรงนี้นะครับแล้วก็ ตอนหลังเนี่ยก็ทำให้ ตอนนั้นน่ะโรบินฮูดที่ให้สกูตต้าวิ่งอ่ะค่ารอบจะเริ่ม40 บาท น่าจะเป็น2กิโล3กิโลแรกเนี่ย40 บาท นะครับหลายๆคนน่ะในช่วงนั้นน่ะจะมี LINE MAN ก่อน LINE MAN ยังอยู่ที่น่าจะอยู่ที่62มันเลยทำให้ไม่ค่อยมีใครมาสมัครนะตอนนั้น แต่เฮียไปสมัครตั้งแต่แรกเลยถ้าดูคลิปเฮียที่ทำสมัครโรบินเนี่ย เฮียก็จะทำเลยแล้วบอกว่าให้สมัครไว้ก่อนเพราะเฮียเชื่อใจว่าอย่างน้อยเป็นไทยพาณิชย์ เขาจะไม่ได้ทิ้งเรา เพราะว่าถ้าเรามองว่าถ้าเป็นแอปอื่นเนี่ยก็เป็นแอปที่ค้ากำไร โดย ทันทีที่ลงมาเล่น คือลงมาทุบตลาดอะแหละทุบปุ๊บ ก็จะพยายามช่วงชิงตลาดให้มากที่สุดแล้ว เอา กำไรคืน นะครับก็ ช่วงนั้นมีคนก็ดูถูกไปเยอะแยะนะครับว่า ราคาแค่นี้ คุ้มเหรอ จะ มีใครวิ่งเหรอเพราะมันถูกถูกป่ะ แต่ว่าเฮียก็ไม่ได้สนหรอกเพราะว่าเฮียก็จะบอกตลอดว่า สมัครไว้ก่อน แล้วค่อยว่ากันไม่ดีก็แค่ปิดแอปแล้วก็ไม่วิ่งแค่นั้นเองถูกป่ะไม่เสียหายตอนนั้นน่ะสมัครโรบินฮูดอ่ะ ได้200เสียค่า ตรวจประวัติให้สกูต้า100 ได้เข้ากระเป๋า100ได้ข้าวกินฟรี1มื้อโอ้โหมันสบายมากเลยสมัครครั้งบอกแล้วแอปไหนก็แล้วแต่ สมัครครั้งแรกเริ่มต้นนะ ได้เยอะแยะไปหมด รับงานครั้งแรกเฮียยังไม่รับช่วงนั้นยัง น่าจะติด กด LINE MAN อยู่ ช่วงนั้นก็จะไปแบบทุกคนก็จะกด LINE MAN เป็นเรื่องปกติ นะ ก็ทำการ โรบินได้โทรมาบอกว่า มีโปรโมชั่นนะคะ รับงานแรกรับ500บาท โอ้กูกดเลย กดไปรับไกลให้ไหนกูก็กดได้500จริงๆได้จริงๆครั้งงานแรกเลย เนี่ยถึงบอกว่า มีอะไรมาใหม่แล้วดู back หลังเขาอะเช่นบริษัทใหญ่ๆที่เข้ามาดู back เขาให้ดีดูทุนทรัพย์ดูแบบ ดูบริษัทเขาว่ามีชื่อเสียงแค่ไหน แล้วลงไปสมัครแค่นั้นเอง ถ้าเป็นบริษัทที่ใหญ่แล้วกะลงมาทุบเนี่ย จะไม่ค่อยเสียค่าสมัครเยอะแยะเท่าไหร่ยกเว้นการซื้ออุปกรณ์ ไออุปกรณ์น่ะส่วนมากเขาก็จะขายทั้งนั้นแหละ น้อยแล้วที่จะมาแจกฟรีเดี๋ยวนี้น้อยมาก นะครับ มันเลยทำให้ตอนนี้ รายได้จากการวิ่งโรบินฮูดเนี่ย ก็ถือว่าบางคนเนี่ยเลี้ยงตัวได้เลย บางคนเนี่ยทุ่ม ตัววิ่งสุดตัวเลยเช้ายันมืดวันละ 2,000 ก็มี วันละ1,000 up อะถ้าไม่ได้เลือกงานมากมายนะวันละ1,000 up อะ อยู่ได้เลยเช้าออกเช้าเลยนะ ช่วง prime time เช้ากลางวันเย็นเนี่ยเก็บให้ได้สัก รวมกันแล้วสัก15รอบ up มีสิทธิ์ได้ 1,000 บาทต่อวันแน่ๆ มันเลยทำให้โรบินฮูดเนี่ยเป็นแอป เนื้อหอมแล้วกันนะตอนนี้ LINE MAN เนี่ย ลองลงมา Grab เนี่ยลองลงไป foodpanda ยิ่งลองไปเลยแล้วก็ Shopee Food ก็ จะเหนือ Shopee Food เนี่ยจะมาใกล้ๆ กับ Grab กับ Shopee Food ก็มันเป็นงานมันเป็นแอปที่เอาไว้กดรับงานไอ้ไม่ใช่ รับงาน auto เนาะ LINE MAN เนี่ยมันคนสมัครมันเยอะไปแล้วมันเต็มพิกัดแล้วแต่ ตัวเนี้ย แล้วเงินมันได้ไว และอย่างหนึ่งโรบินฮูดไม่ต้องยุ่งเงินเลยไปรับส่งจบ เงินไม่ต้องพกเลย สมมุติว่าวันหนึ่งอ่ะเมียคุณให้เงินไป100บาท120บาท เช้า กลางวันเย็นเนี่ยค่าข้าวเนี่ย120บาทเลย150เนี่ย เมียคุณให้ไปได้เลย150บวกค่าน้ำมัน100สมมุติว่าเมียคุณถือบัตรเครดิตของบัตร ATM ของคุณ แน่นอนเงินจะเข้าเมียคุณทุกค่ำทุกค่ำทุกค่ำคืนก็คือ2 ทุ่ม 2 ทุ่ม 2 ทุ่มจะเข้าทุกวัน แต่เห็นตัวเลขเลยทุกวันถ้าคุณวิ่งตัดรอบแค่6 โมงโดยการที่ไม่ข้ามวันไปอีกวันหนึ่งตัวเลขจะเข้าเลยทุกวันทุกวัน แล้วเห็นเงินเน็ต เพราะว่ามันได้โอนทันทีมันจะไม่เหมือนพวก Grab หรือ LINE MAN ที่บางทีต้องออกค่าของให้ลูกค้าก่อน หรือ Shopee Food ที่ออกค่าของให้ลูกค้าก่อนมันเลยทำให้บางคนเนี่ย ช่วงที่ มันคนบริหารกันไม่เป็นมันมีจริงๆเฮียมันมีจริงๆเพราะว่าเฮียก็เคยคุย มีคนหลายคนก็ให้ฟังว่าบางทีเขาบริหารเงินไม่เป็น เงินมันก็จะแบบ หายไปในระหว่างวันมันเก็บไม่อยู่ โรบินฮูดเนี่ยถ้าวิ่งวันละ1,000 1,000วิ่งแต่เช้าเย็นๆเนี่ยมี 1,200 เฮียเชื่อว่ามีแล้วคุณก็เก็บเงิน อัพโทรศัพท์ขึ้นไปเรื่อยๆ โทรศัพท์ก็ต้อง แรงขึ้น รู้จุดกดงานอะไรอย่างเงี้ยมันเลยทำให้แอปพลิเคชันของ Robinhood ของไทยพาณิชย์เนี่ยเนื้อหอม แล้วคนตอนนี้มันก็จะไปที่ไหนนะเชียงใหม่ใช่ปะ เชียงใหม่ ชลบุรีพัทยาปะ จำไม่ผิดแล้วก็ภูเก็ต ประจวบนี่กำลังไปแล้วประจวบ ไปต่างจังหวัดเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 30-33 บาทแต่คิดว่าต่างจังหวัดจะอยู่ประมาณ30เนี่ยกำลังดี จริงๆไม่อยากให้ต่ำไปกว่านี้ เพราะถ้าต่ำไปกว่านี้ คือ30เนี่ยก็ต้องวิ่งถึง เท่าไหร่อ่ะ30รอบอ่ะถึงจะได้ 1,000 นะ 1,000 กว่าบาท35รอบก็จะได้ประมาณเกือบพันถูกปะ มันก็น้อยกันมันก็จะประมาณ30ก็กำลังดี กรุงเทพตอนนี้อยู่ที่43ถ้าวิ่งจริงๆแล้วอ่ะ25รอบ ก็1,000ตี20รอบก็พันแล้ว เพราะว่ามีทั้ง43 58 52 70อะไรอย่างเงี้ยมันก็มีเรทที่คุณไม่น้อยมีโอกาสน้อยมากที่ได้43ตลอด ซึ่ง เฮียถามว่านั่งกดงานตลอดเวลากดแค่43อะแม่งยากมาก มือถือไม่ได้แรงอะไรมากมายเลย ก็ประกบปกตินะครับ <coughs> มาก็ท้ายคลิปแล้วเฮียก็จะมาบอกว่ามัน เลยทำให้ทุกคนเนี่ยที่อยากจะสมัครแล้วมาสมัครไม่ได้ นะครับเพราะว่าเฮียเป็นคน200คนแรกนะที่ได้ทดลองแอปทองเพราะว่าเฮียวิ่งอยู่ในโซนที่เป็นจตุจักรทั้งหลายแล้วก็ได้เข้าไป เป็น200คนแรกในการทดลองวิ่งแอปทอง นะครับแล้วก็เป็นคนแรกๆเลยที่ ชวนสมัครตัวของ Robinhood นะครับเพราะว่าเนี่ยเฮียก็สมัครอย่าง Shopee Food เฮียก็ทำว่าลองสมัครดูสิ คือไม่เสียหายนะครับคุณวิ่งเสริมก็ได้คุณไม่ต้องวิ่งงานหลักก็ได้ถูกปะ Air Asia Food เฮียก็ทำ ลองวิ่งดูไม่ work ก็แค่หยุดปิดแอปไปถ้าเขาจะเรียกตัวของอุปกรณ์คืนเราก็ส่งคืนมาให้เขาไปแค่นั้นเองถูกไหม อย่าปฏิเสธเมื่อแอปมาใหม่อย่างที่เฮียบอกตอนกลางคลิปว่า แอปที่เข้ามาใหม่พยายามดูชื่อเสียงของเขาถ้ามีชื่อเสียงที่ ดูแล้วมันแบบน่าสนใจที่เข้ากระโดดเข้าไปเล่นแล้วเขามีโบนัสให้เนี่ยรายวันโบนัสให้รายรอบโบนัสให้รายเดือนอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยมันกอบโกยได้เยอะเลยนะ แล้วถึงเวลาคุณก็เอาไป เก็บหอมรอมริบแล้วก็อาจจะไปทำอาชีพอื่นแค่นั้นเองนะครับโอเควันนี้เฮียก็มาพูดถึง ทำไม ไรเดอร์ถึงอยากจะสมัครโรบินฮูดจังก็ประมาณนี้แหละนะครับเพราะว่ามันอะไรมันง่ายทุกอย่างนะครับโอเคอย่าลืมกดติดตามนะครับกด Subscribe ช่องเอมินทีวีให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ